สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็สิมาเว้าข่าวของพี่แจ๊ส พี่แจง เอ่อ เป็นคู่สามีภรรยาที่เป็นทั้งตลก เป็นศิลปิน มีความสามารถแบบหลากหลาย ก็ในช่วงที่ผ่านมามีการ อ่า ยังไงล่ะ บุกรุกบ้าน ไปลักของ ไปลักอิหยังซี้เนาะ ได้รับการแจ้งจากคนภายนอกว่ามีคนบุกรุกเข้าไปในเรือน ก็เลยได้มีการแจ้งความแล้วก็ไปตรวจสอบ แล้วสรุปตอนนี้ อันผู้คนที่เป็นโจรเนี่ย อ่า ตั้ง ตั้งว่าเป็นโจรเนาะ เข้าไปในเรือนคนอื่นเขา บ่พอมีการไลฟ์สดบอกว่ากูนี่แหละเป็นคนเฮ็ด เออ สุดท้ายเป็นพี่ชายของฝ่ายหญิงคือพี่แจง โอ้ย พี่น้อง คู่นี้ก็ทะเลาะกันมาตลอดเลยนะ ถึงขั้นตัดขาดแม่นบ่ ถ้าจำบ่ได้ ถ้าจำบ่ผิดนะ เออ รอบนั้นที่ว่าควงแขนออกมากับเมียหรือว่าแม่เลี้ยงก็บ่มั่นใจนะ แต่เขาเรียกว่าแม่เนาะ เออ นั่นแหละ ออกมาเว้าทำนองว่าตัดขาด แล้วทีนี้สงสัยฝ่ายนี้อ่ะจะแค้นใจบ่ได้เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานหรือว่าอิจฉาหรือว่ายังไงบ่ฮู้อะ แต่คำออกมาไลฟ์สดนี่เหมือนผู้ป่วยจิตบ่มีผิดเลยเดะ ประมาณว่าทำนองว่า เออเนี่ยมึงหักรองเท้านักหนาแม่นบ่กูเอารองเท้ามึงไปแจกจ่ายให้คนอื่นเขาแล้วนะ แต่รองเท้าของพี่แจ๊สเนี่ยก็คือราคาเนี่ยบ่บ่แม่นน้อยๆบาทเลย แล้วมันเป็นรองเท้าแบบเก่าๆของสะสมเนาะ มูลค่าตีรวมก็ประมาณสามแสน บ่ บ่ บ่แม่นน้อยๆเลยเด้พี่น้อง บัดทีนี้มีการไล่อันเยาะเย้ยถากถาง คุณบ่คิดบ้างบ่ว่าหลังจากไล่หลังจากหยังเนี่ยสิมีการแจ้งความแล้วก็ดำเนินคดี หรือคุณคิดว่า เอ่อ เป็นพี่เป็นน้องกันเขาสิปล่อยปละละเลยให้คุณผ่าน อันนี้มีการทำลายประตูเข้าไปข้างใน มีอั่นเหมือนกับว่าไอ้อุปกรณ์เสพติดเนาะ ที่เห็นออกข่าวว่ามีอุปกรณ์เสพติดมีหยังแบบเนี้ย บัดทีนี้ก็ต้องรอเบิ่งว่าพี่แจงจะว่ายังไง เพราะว่าถ้าเป็นพี่แจ๊ส พี่แจ๊สคงไม่กล้าออกความคิดเห็น เพราะมันเป็น มันเป็น อ่า ครอบครัวของภรรยา ถึงว่าสิทะเลาะกัน ถึงว่าสิตัดขาด สุดท้ายพี่แจงต้องเป็นคนตัดสินใจว่าจะดำเนินการในแบบไหน แต่ว่าข้อยก็ว่าเนาะ ไอ้คนแบบเนี้ย ดูทรงมันก็คงจะบ่สำนึกตามแฉตามจิกตามกัดอยู่ตลอดเวลานั่นแหละพี่น้อง หากมันสบโอกาสมันก็คงจะเฮ็ด อันนี้มันบุกรุกเข้าไปในเรือน ขโมยรองเท้าออกมาแจกจ่ายคนอื่น หรือเอามาขายก็ไม่รู้ แต่มันพูดประมาณว่ามันแจกจ่ายผู้อื่น แล้วถ้าสมมุติว่ามีการปล่อยปละละเลยบ่มีการแจ้งความข้อยคิดว่าสำหรับข้อยนะความคิดข้อยข้อยคิดว่ามันอาจสิหยามใจเฮ็ดมากกว่านี้ก็ได้ นี่คือความคิดของข้อย แต่ว่าข้อยบ่รู้ดอกว่าผู้อื่นคิดยังไง แต่ตามคอมเมนต์หลายๆคอมเมนต์ก็บอกว่าสองผัวเมียเนี่ยพี่แจ๊คพี่แจ๊สกับพี่แจแจงเนี่ย แบบว่าขยันเฮ็ดงานหาเงินแล้วอีกฝ่ายหนึ่งอิจฉาแบบว่าต้องจ้องสิทำลายอะ เออ แล้วอย่างกฎหมายข้อที่แบบแบบกับคนจำพวกนี้สามารถทำอะไรได้บ้าง หรือว่าสามารถมันป่วยจิตแบบนี้สามารถเอามันไปบำบัดได้ไหม คือแบบว่าเบิ่งทรงมันบ่มันอาจจะบ่แม่นคนปกติแล้วแหละลักษณะแบบเนี้ย มันคงจะไม่ปกติแล้ว ถ้าคนปกติที่ไหนเขาจะมาเฮ็ดแบบนี้แล้วเขาทำความผิดเฮ็ดคดีจั่งซี้แล้วเขาสิมาไลฟ์สด เพื่อที่สิบอกว่าเฮ้ยกูนี่แหละเฮ็ดอิหยังจั่งซี้แหม มันคงจะบ่ปกติแล้วพี่น้องว่าบ่